บัดนี้วันที่ 7 กรก.ค. 2568 เป็นวันที่ 68 ข้าพเจ้าร้อยโท Khomsan Julburom ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดมนต์อย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่ 1 บทกราบพระไตร Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 2 บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่ 3 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā catuyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 4 บทสวดปุพพภาคนมการะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 7 บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisūdhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusiladhiṭṭhi, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, ตังอัตตุมิตายัมหิปิตเทวะยะถาติทันเตเอกังวินาตทิตาเรสัมภเวนะโลเกกทาจิตะกิเรจัปปาตุภูตังอัมพีรยังวิสายัง อติทุสัทธังวินยูหิปัทิ ตาชาเนหิวิชัตรูปะ รูปังโลกิมหิเกหิจิปะทัจจะจุปารัพพานิยังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณากายตายะ นาเมหิเกวชนะตายะสุวัตุตัมปิสมุตปัตตังมนาสิสุทาปัสสาทฐานังปุญญติกานามาสมุตตมะปุญญภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรนังคตานังภูชาละเหสุปาละมังอภิปูชเนยัง นิพพานาสติกิริยายุปานิสยทังธรรมาคีเรสามาละ โสธนาสิทธิยาจะจาตุหิอัฏฐกุสเรหุปเสวานียังปาเนหิจัปปิสรนังคมานี ยะเมวัตัสสะมาหิตังวีรัตนัง สารนังทัสุทัง รตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาภูเชมาจปิสัตตังสุปัสสนจิตตาตถานุปาริจาริยาสทาราตาจากปุณเนนะตัสสะสุกเตนะสุเข สุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะตถาปิสุวัติโหนตุเยเจทะธัมมาวินะยัมหิปมาณภูโตโลกตาลาภิสมากายโยนิยโตสุพุชันติโตปะนิสัจจยายะ อายัมปีโหนตุวัตุตเยปริจิโตตุปัสสะทกาโล บทที่8นามการสิทธิกถาโยจักขุมาโมหะมาลาปะคันโตทาวังวะพุโตตุกโตวิมุตโตปรัสสะ ปัสสาวินิโมดายันโตปะเปสิเขมังสยตังวิเนยังพุทธังวารันตังติรสานามามิโลกัสสานากันจวินากันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายจวินาสเมนตุธัมโมทาโชโยวิยาสัตตสัตตุสเสสิโลกัสสาวิสุทธิมังกังนิยานิโกธัมมทารสะธาดี กันตาวโหสันติกาโลสุจินโน ธัมมังวรันตังติรสานามามิโมหัตตทาหังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุตธัมมะเตนาโคสุกาตานุโคโยโลกัสสะปาภูปะกิเรสะเชตาสันโตสะยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังติรสานามามิพุทธานุพุทธัง สามาสีรทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุบทที่9บทสวดนะโมการะอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆตัมปิวิสุทธสีรทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตตะ รัตนายตตาทุกังมันนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตุยสสีนะโมการะปภาเวนะวิกันตันตุอุปทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะมะหิ โหมิเตชวา บทที่ 10 บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมมายังภควาสักเกสุวิหารติกปิระวัตุตมิมหาวเนมหาตาภิกขุสักเคนะตติงปัจจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิตเพเหวะอรหันเตหิจตาหิจโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตังโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังกจาอัตโขตาตุญญังสุทธาวาสกายิกานังเทวะนางเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิระวัตุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุตเกนะจัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุตเตหิตเปเหวะอรหันเตหิตตาหิจารุกถาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังกจายัญยุนะมายัมปิ เยนะภควาเตนุปัสสังกเมยมาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเตยมาติอัตโขตาเทวตาเตยทัปปินามาภาราวาปุริโสสัมมิชิตังวาปะหุงปะสาเลยะปะสาลิตังวาปะหุงสัมมิเทยะเอวเมวะสุทาวะเตตุ เทเวสุอันตาราหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุ อัตโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกทังอาปาสิมหาสมัยโยภวนิตมิง เทวกายาธรรมคตาอาคาตุมหาอิมังธรรมะธรรมายังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคติอัตโขอปราเทตวะภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิตัตตระภิกขโวสัมมาทหังสุยิตัง อาตาโนอุชุกัมมะกังสุสารทิวาเนตานิคาเหตา วาอินทริยานิรขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทตวะภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิสุตวาสีลัง เชนดวาปานิทังอิทังขีลังภูหันจัมมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราตคุมาตาตุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปราเทตวะภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารานังคตะเต นาเตคามิสันติอปายภูมิปหายามนุสังเทหัง เทวกายังปุ ริปุเรนสันติติอัตโขภควะภิกขุอมันเตติเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปาติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุตังคัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวเทวตาสันนิปาติตา อาเหสุงเสยยะทัพปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวเทวตาสันนิปาติตาโหนติภวิสันติเยยะทัพปิไมหังเอตระหิ อาจิคิตามิ ภิกขเวเทวกายนังนามานิจิตยิตามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเตติตามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาธามัน สาธุกัมมนาสิกโรธาภาติสามิติเพวัมพันเตติโคเตภิกขุ ภควโตปัจจโตสุภควาเอตทโวจะ สิโลกัมมนุกัสสมิยะถภูมันตถติตาเยติตาสิริคพลังปฏิตตาสมาหิตาปุตุติหาปาลลีนะโลม หังสัมพิสัมพุโนโอตมานะสาสุทาวิป สันนะ มะนะ วิราพิโยปัจจตเตยตวาวเนกปีรวัตเวตโตมันตยิทัสสะสาวเกตา ตาเนระเตเทวากายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตตะอัตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังสัมปตุระหุยานังอามานุสานาทัสนังอเปเกตตะมัตตะ โขงสหัสสังตถาสัตลิงเอตังเอเก สหัสสานังอามานุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทโขงทิปา สัพพาพุทธาอหงตัจจะจัพพังอภิญญาจปวะคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยีตตาสาวเกตตเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวโยโวหังคิตยิสามีคิราหิอนุปุวโสตตสหสาวยะขาภุมมากปีรวัฏวันติทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมทมานาภิกขโมภิกุนันตมิติงวนังกาสะ อัตตาเหวมตายะขานานันตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมทมานาภิกขโมภิกุนันตมิติงวนัง สตาคีราติตหตายะขานานันตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมทมานาภิกขโมภิกุนันตมิติงวนัง อิเจเตโตระสัจหตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมทมานาภิกขโมภิกุนันตมิติงวนังเวสามิตาปัจจตตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันวันโต ยสสิโนโมทมานาภิกขโมภิกุนังตมิติงวนังภุมบิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวตานังเกยโยนังจัตตะสหตังยะขานังภูริรูปตติภุมพิโรราชคหิโกโสภคธรรมิติงวนังภูริมัจจทิสังราชาตตาละโตปตาสติ คันธปานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตสัพพหาโวอินทนามมหาภลาอิทิมันโต ชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมนะ โมทมานาภิกขโมภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติบุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตสัพพหาโวอินทนามมหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมทมานาภิกขโมภิกุนังสมิติงวนังปฏิมัจจทิสังราชาวิรูปักโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตสัพพหาโวอินทนามมหาภลาอิทิมันโตยุติมันโต วนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขโมภิกุนังสมิติงวนังอุตารัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสัพพหาโวอินทนามมหาภลาอิทิมันโตยุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกขโมภิกุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังตถาระโทพระกิเนนะวิรุณหโกปจิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตารังทิสังจัตตาโลมะเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาสัมรัตมานาอัตังตุวะเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาตาอาภูวัจจ นิกาสถามายากุเรนตุเวเรนตุวิภูจวิภูโตจหจันทโนกรามเตโตจากกินโนมันโทนิมันโทจะปะนาโทโอปะมันโยน จะเทวสุโตจะมาจารีจิตตเตโนจะคันทโพนโรราชาชโนตโพ อาคูปัญจติโขเจวติมพโรสุริยวจสัตเอเตจันเยจราชันโยคันธภาสหตาตุพิอาโมธามานาภิคัมมุภิกุนันตมิติงวนังอาจากคูนาภาสานาคาเวสาลาจหัสัญชกากัมพลาจาราอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาตถารถาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยราคาราเชตหะ สาหารันติทิพาทิชาปขีวิสุทธาจักขู เวหายสาเตวนามัชฌาปจาจิตาราสุปันนาอิติ เตสานามังอภายันตถานาค ราชานะมสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัฏฐายันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง จีตาวชิระหะเทนะสมุทังอสุราติตาภาตาโร วัสสะวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการคัญชามหา วิสามาอสุราธานาคา เวสาลา เวปจิติสุจิติจะอปหาราโทนะมุจิตหะตัญชกาคัมภา ภ ริตะ ปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภาลิงเตนังราหูพันธมุปาขมุงสมาโย ทาพันเตสันทันเตวิโขรังตามิติวนัง อาโปจะเทวะปัทวีจะเตโชวายโยตตะขมุงวารุณาวารุณาโสโมจยถาสาสหเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายสติโนทัตเตเตตัสทากายสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทามนาภิกมุมภิกุนันตมิติวนังเวนทุจะเทวตหารีจะอาตมาจัตุเวยมาจันทตุปนิสาเทวาจันทมาลุปุรกิตาสุริยตุปานิสาเทวาจันท สุริยมาคูปุรกิตานักขิตานิปุรกิตวาอาคูอมันทวรหกาวสุนังวัสโวเสโตสักโกภาคาปุรินทัตโตทัตเตเตทัตถากายาตเพนานันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุมภิกุนันตมิติวนัง อาทาคูทหะภูเทวาสลามขีติขาริวะอริจกาจโรชาจะอุป ปุพานิพาสิโนวารุณาจหาธรรมะจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยอสุจิราอาคูอาคูวัสสะวะเนสิโนทัตเตเตตัตถากายาสเพนานันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตวันนวันโต ยัสสิโนโมทามนาภิกามุมภิกุนันตมิติวนัง มานามหาสมานา มนุสามนุสิสมาคิตาปตุติกาอาคูอาคูมโนปตุติกา อาตาคูทหารโยเทวาเยจัตโลหิตาวาติโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสติโน หาเตเตทัสสากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามนาภิกามุมภิกุนันตมิติวนาสุกาการุหาอรุณา อาคูเวงกานาสาสหโอตกะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาส ทามตาหารคชามิสกาจายสัสสิโนทานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิ วัสติยัตเตเตทัสสะทากายาสเพนานันตาวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสติโนมทัมมานาอภิกรรมุภิกุณธรรมิติงวนังเขมิยาตุติตายามากันยักขาจายสติโนสัมพิตการามเสตาจุตินามาจะอาสาวา นิมรติโนอาคูอาทาคูปารานิมิตาทาเตเตทัสสะทากายาสเพนานันตาวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสติโนมทัมมานาอภิกรรมุภิกุณธรรมิติงวนัง ตเตเตเทวานิกายาตเพนานันตวันนิโนนามันวะเยวะอากันจุงเยจันเยจติสาทหะตามุจจาติมะคีรัง โอคะตะตินนามนาสวังทักขิโมคาตารังนาคัง จันทังวะอติตาติตังสุภัมมะปรมโต จัปุต ตาอิทิมาโตตหะตันนังกุมารโรติโสจะโสปะคาธมิติงวนาสหสพัมมะโลกานัง มหาพัม มา พิติทติอุปันนะ โนอิทิมาโต วิสามาคายโยยสัสสิโสทเตถะอิสราอาคูปัจเจกวัสสาวติโนเตสัญจมัชฌโตอาคาหาริ โตปริวันนะ ริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเวเทเวจะพมะเกมะระเตนาอภิกามิปัฏฐ กันหัตตกมันทิหัง เอถะกันหัตถปันธาราเคนะพันธามาทุโวสัมมันตาปริวาเรธามาโวนมุจิตาโกจีนังอิติตถามหาเสโนกันหเสนังอเปสยีปานินา ตาลามหาจาตารังกตวานะเพระวัง ยะถาปะวุชโกเมโขตถายันโตธมิจุโกตถาโส ปัจจุทาวติตังกุโตอัตยังวะเนตับ ยะทัพพังอภิญญายะวะวังกิตวัน นาจักขุมาตโตอมันตยีสัทธาสาวเกตาเนระเตมาระเสนา อภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตปมาคาลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาราเกหิปกามุงเนสังโลปิมปิชยุงจัพเพ วิชิตสังขามาพยาติตายสัตติโนโมทันติตหะโมเตหิ สาวกาเตชะนาสุตาติ บทสวดที่11บทสวดมังคลสุตังอเสวนาจะภาลดังปฏิตานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวโสจัทัพเพ จักกตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปานิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัจจัญจสิปัญจวินัยโยจะสุขิขิโตสุภาษิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานัง ปุตตทารสะสังคโหอนาคุราจกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะ กตาจะ กานันจะสังคโหอนาวัชชา นิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคาระโวนิวาโตจะสันทิทีจะกตานุตากาเรนะธัมมสาวนัง เอตมังคลมุตตมังขันติจโสวัจสตา สมานานันตทัสนังอาเรนะธัมมสังฆจัตเอตมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจาริยัญจะอาริยสัจจานาทัสนังอานิพพานะสัจจิกิริยาเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะ โลกะธัมเมหิจิตตังยถานากัมปตินะโสกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังนิ ไอตาทิสานิกัตวาพันสัมปทะ มาปาราชิตาสัมพัทธโสติงคันจันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่2บทสวดยตนะปริยังกิจิวินตังอิทวาหูรังมาตะเกตุยังปะ รัตนังปณิตังนโนสมังอิทิตถาคาเตนะอิทัมปิธัมพุทเท รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิเรคังอมตังปิปา นิตังขย ยาชาชาคาตกยโมนิปะสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัจจิจิติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยังพุทธเตโถปริวัณยีสุจิงธรรมาธิ มานันตลิ กันหะมหุสมาธินานาเตนะธัมโมนาวัชชาติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเตนะสุวัติโหตุเยปุคระอัฏฐตตังปัสสทาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยสุขตตะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภาลานิอิทัมปิสังเครัตนะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทัพเหนะไมกามิโนโคตมะตานิมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัตถาพุทธานิพุติงพุชามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนางปุระนางนาวังอิทิสัมภวังวิรตจิตต ตายะติเกภวิสมิง เตพีชา อวิรุติชันทานิพินติธีรายตะตัมปติโปจิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทสวดที่13บทสวดธรรมบทสหัสวะอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอัปปะ อิตาราปชา อัตตทันตัสสะโปรสานิจังสัญญาจตาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนามาโดสหพมุนาอะชิตังอปชิตังกายิรายถารูปัจฉตันตุโนบทที่14บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตามิทัง เนเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะ ตุมเหมาอะมนุสสเวนะมาปรมะปรายมาอิติขีรายมาปฏิกตัมปทาเนนะมาปะตะกะเหตุนะ มานายะคะเนนะมาอากาลปาลิวิตาเกนะมา ทิจินิชานคติยมา ภัพพารูปตายะมาสมโนโนคารุตถาตุเมเหอัจฉานาวาชาเนยถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมา สาวัชชาอิเมธัมมาวินยูปคารหิตาอิเมธัมมาส มาสัมมันทาสมาทินาหิอาหิตายะตุขายะสังวัตันติอัตถตุเมเหปัจฉาหาเลยยะถา ยะถาอิ ตุมเหอัฏฐานาวะชาเนยถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาป วินยูปัสสันทาอิเมธัมมาสัมมันตาตมะทินนาอหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัตถตุเมเหอุป สัมปัชชะวิหาระเลยยะถาติ บทสวดที่15บทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตามปมายุงชลูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังมายังมะระเนเปคามโนปุญญานิกะริยา ถะสุขมวหานิ อุปนิยติชีวิปมะปมายังชลูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังมายังมะระเนเปคามโนโลกามิสังปัชเหสันติเปโขโยถากายเยนะสังยโมวาจายะอุตตเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวะมโนปกกโรติปุญ ญังธัมโมหเวรคันติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคันจันติธัมมจารี สัพเพสังขารานันจาติยัตถาปัญญายปัตตติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยัตถาปัญญายปัตตติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพ ธัมมาอนันตาติยถาปัญญายปัตตติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา บทสวดที่16บทสวดอปันนกชาดกอปันนกันทานาเมเกทุติยังอาหูตกิกาเอต ทัญญายาเมทาวีคันเหตังคันเหยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติ ภัพพตานิวานานิจะอารามลุขเจตยานิมนุสาพยา ตัชชิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมกามะสัพพทุกขปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกามังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขู ปัสสมัตคามินัง เนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมะคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ บทสวดที่ 17 บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนันตวาคเมยันนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่ถึงยะตติตัมปะหีนันตังอปันตันจาอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจัตถโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัตติอสังกุลังอสังกุปังตังวินทามารูปจูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวัต กิจจมัตตปังโกชัญญามรดังทูเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารมาตาปิงอะโหรัตตมาตันทิตังตังเวภัทเทกโรโตติสัตโตอจิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ 18 บทสวดพิณหปัจจเวกขคปาฐะชราธัมโมมหิสรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บกายไปไม่ได้มรณะธัมโมม หิสรนังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิ เมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมสโกมหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริตามิกัลยาณังวาปปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทสวดที่ 19 บทสวดเทวตาอุโยชนคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสเปปิปานิโน เอตวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพ เทวานุโมทันตุสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทยา ขีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคันชันตุเทว ตาคตาสัพเพพุทธาปรัมปตาปัจเจกานันจายังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ 20 บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมายังปฏิทานคาถาโยพนามเสยาเทว ตาสันติวิหารวาส นีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตา ธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรเทนะ วิหารมันทะเลเทราจามัชชาจนาวกาจภิกขโวสรามิกาทานาปฏิอุส ปัสสกาอุ คามาจเทสาน นิคามาจะอิสราสิปานาภูตาสุขีตาภวันตุ เตชะละภูชาเยปิจะอันธาสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิจานิกังธรรมวรังปจิจจเต ธัมเพปิทุขัสสะกโรตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัสสลาจบุคาราสังโฆ โหนตุธรรมโควะอัฏฐ ยะ จะหิตายะจะอัมเหหิรักขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปปุเนยยมาธัมเมอริยปเวทิเต บทที่20บทสวด สัมภ ปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสปุญญัติธานิกตัสสายานัยานิกตนิเมเตถันจะภาคิโนโหนตุสัตตา นันตปมานกาเยปิยาคูตาวันตาจะไมหังมาตาปิ ตาทายโยทิสาเมจาปิยาทิสาวาอัญเยมัชเชตเวริโนตัตตะ ตัตตา ติ ทันติโลกัตมิงเตภุมาจตุโยนิกาจิปัจเจกาจตุโวการาสังสารันตาภวะเมยาตังเยปฏิทานาเมอนุ โมทันตุเตสยังเจจิมังนัปปชานันติเทวา นิสัง เตสังนิเวชยุง มายาทินนานาปัญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัทธาสัทธาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมัปปะ ทันจะปุปุนตุเจสาสาชิตตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักมี ผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้การ ให้การ ให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วสัตว์เหล่านั้นจึง ขอจงโปรดอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด